เอ้า
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ
แต่ช่องจ่ามาก็ ตอนป้าที่บ้านมันก็เด้งมาอยู่นะ
ช่วงเที่ยงเที่ยงร้อน
มันเด้งอยู่
ไม่ใช่ที่จ่าเล่นอะไรกิจกรรมอะไรเงี้ยนะมันก็เด้งมานะ
ๆนี่ จะมาวันแรกนะคะ ก็ได้รับภารกิจพาสวไปไหนนะจ๊ะ
ตลาดปะ
ไปตลาด รับภารกิจพาสวไปตลาด
เนาะ
ไปซื้อผลไม้ตลาดวานอน
ตลาดไหนครับ
ไปนี่ก่อนไป บ้านปู่ย่าก่อน
เยี่ยมก่อนนะ
เอา วังเยี่ยมก่อนแล้วก็ค่อยออกเส้นโน้น น้ำมันเรามีไหมจ้า
ถึงอยู่ครับ
ถึงอยู่นะ
รู้แต่ขากลับอ่ะ
ถึง
ถึงอยู่เนาะ
สบาย
สบาย
โอ้อากาศร้อนมากเลยเนาะ
อ่ะไปแล้วนะคะ ก็เราก็มีสววันนี้เป็นวันพิเศษนะคะจะสั่งตรงมาจากกรุงเทพเลยนี่
จากกรุงเทพ
หนีแผ่นดินไหวมานะจ๊ะ
วันนี้แผ่นดินไหวมา โอ้ยหนีแผ่นดินไหวมาจากกทมนะคะมาถึง
รุนระทึกรุนระทึก
รู้ระทึกเนาะ
รุนระทึก
มาจากกรุงเทพ อยู่แถวไหนนะจ๊ะจะอยู่แถวไหนก่อน
อยู่ หลักสี่ครับ
หลักสี่
หลักสี่โอ้ยถามค่อยมืดตึ๊บ
หลักสี่
ต้องป้าไทยบ้านป้าไทยบ้าน
ตึกที่ถล่มมาอยู่จตุจักร
มันก็อยู่ในเขตกรุงเทพเหมือนักัน
ม นถล่มแค่อันเดียวหมดเลยแค่ตึกเดียวใช่ไหม
ใช่
นอกนั้นมันแต่โอนเอ็นน้ำมันไหลเนาะ
โยกมันโยกนะ
มันโยกเฉยๆบ่
แข็งแรงที่โยก
เหมือนย่าเหมือน
เขามีตอหม้อแล้วเอาเสาเข็ม
โอ
มี
เสาเข็ม
แล้วไอ้นั่นที่มันถล่มมันไม่แข็งแรงหรอกมันเรา
้
เพราะว่ามัน
เพิ่งสร้าง
บอกว่ายังไม่เซ็ตตัว
เหรอ
เราแถลงข่าวนะ
มันยังไม่เซ็ตตัวเขาก็ฝังอยู่แต่ว่ามันมีอันนั้นบ่
มันกำลังก่อสร้างมันยังไม่แล้ว
โอ้แล้วตึกมันสูงด้วยบ่
ที่อื่นเขาก็มีก่อสร้างนะแต่เขาไม่เห็นเป็นอย่างตรงนี้
ใส่โดนความรุนแรงเยอะ
อ๋อ แล้วทำไมเขาถึงทำตึกสูงขนาดนั้น
ไปไหน
ตึกสูงเยอะนะกรุงเทพ
เออ
อะไร
ตึกอะไรนะที่สูงที่สุดใบหยกบอกเขาว่านะ
หยกไม่เป็นไรนะใบหยกไม่
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ยกแข็งแรง แข็งแรงดี
มันจะมีอีกไหมนะจ๊ะ
ก็เราไม่รู้ล่วงหน้า
แต่มันเรียน เนาะ
มันไม่รู้ล่วงหน้าเนาะแผ่นดินไหวนี่เนาะ
ใช่
แต่มันยังไม่เคยเกิด
มันไม่มีอันเตือนเนาะ
มันยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในกรุงเทพเนาะ
ใช่
มันครั้งแรก ครั้งแรกใช่ไหมที่กรุงเทพ
มันก็เห็นว่าเขาว่านานแล้วนะ
หรือว่า
มันไม่เป็นไรไม่เคยเกิดอยู่นานแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แต่ ไหวเฉยๆแต่ตึกไม่ถล่ม
อ๋อมันถึงไม่ถล่มหมดเอง
ใช่
แต่ค่อยเห็นประเทศพม่ามันชอบถล่ม
เพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลาง
เออ
พม่านะบอก
แผ่นดินไหวมันอันนี้มันกระทบกระเทือนมาถึงไทย
อ๋อ
พม่าจะหนักกว่าไทย
หนักกว่าไทยเนาะ
นี่แหละครับคือโลกมันกลมเราเป็นอะไรก็สั่นกระเทือนถึงหาไปหมด
รู้ไวนะ รู้ไวแบบ เห็น ย่านั่งรอรถจะขึ้นรถนั่นแหละ
อืม
แล้วมันนี่ดูโทรศัพท์แล้วมันมาเลยนะ
เต็มหน้า
มันมาเต็มหน้าเลยมันเอ้า
หน้าขาวเลยใช่ไหม
เต็มหน้าข่าวช่องนั้นช่องนี้เอ้าอะไรอะไรนี่เขาก็เห็นฝุ่น
เที่ยงไม่ใช่บ่ายโมง 20เมื่อวาน
ใช่บ่ายโมงตอนที่มัน
แผ่นดินไหวครั้งแรกนะบ่ายโมง 20
อ๋อครั้งแรกนะเนาะ
ครับ
อ๋อ
โมง 20ที่พม่า
ที่พม่าเนาะ อ่ะ เออ หมวกค่อยไม่ได้บังหรือไม่บังเนาะ มันฮ้อนไม่เสื้อหมวกไม่ได้เลยนี่ มันฮ้อนดีๆไป
นี่มันร้อนมาก
จะพาสวไปตลาด
เลาะตลาด
นี่แหละ เลาะตลาด <laughs> เลาะ
แต่ว่ามีแวะก่อนเนาะ
จ้า
มีเซอร์ไพรส์เราไปเซอร์ไพรส์
เราไปเซอร์ไพรส์มีแวะ
มีแวะก่อน
เราต้องไปเซอร์ไพรส์ไปดูเพราะว่าตอนเขาไปย้ายปู่เข้าไปห้องแอร์เรายังไม่ได้ไปเรายังไม่เห็น
เย
ช่อง้เรายัง
ก็จะได้ไป
วันนี้ก็จะ
สวัสดีปู่เนาะ ไม่ได้มา
ปู่กับย่าด้วย
หา3 เดือนนะครับ
หลังจาก
เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
เห็นแต่ในคลิป เดี๋ยวได้ไปดูของจริงนะครับ
ใช่ไปดูของจริงว่าเป็นยังไงบ้านปู่ย่า
แดดงามเลย
แดดแห้ง ฝนมันจะลงมันก็เป็นแบบนี้แหละฝนมันจะพายุมันจะเข้ามันเอ้า
เอาเนาะ เอา
อย่ามากับฝนหรือเปล่าเนี่ย
ร้อนตกเลยมันร้อน
FC ก็ตอนที่เราลำเขาก็สงสารเราเข้ามาเลยเข้ามาเถอะไม่เป็นไรสามเพลง ถ้าไม่สามเพลงมันก็ไม่เหมือนไม่ได้ เราก็สงสารเขากับแม่สว ไหวอยู่แล้วแม่สว จ้ะ
เลือกครับ
เลือกตั้งเป็นยังไง
อ่า
อะไรอ้าวยังไม่ได้ไปอยู่
ซื้อกาแฟป่ะ
ซื้อกาแฟ
ได้ยังไง
เปรี้ยวเปรี้ยว
รถไอ้ปู
ว้า
ปุ๊เปรี้ยวเหนียวปุ๊เปรี้ยว
เปรี้ยวเหมียว ปูเปรี้ยวเหมียว
ว่าฮอดแล้ว
นึกว่าหอดบานอนแล้วเนาะ
เออ
ที่ไหนได้แวะซื้อ
ซื้อน้ำ
น้ำอยู่มันร้อน
เขามองเราไหมเมื่อกี้อะ
มันร้อนนะร้อนมาก
นะเมื่อกี้เขามองเราไหม
ไป
ครับ
ช่วงนี้ก็ช่วงเด็กๆปิดเทอมเนาะ
เจอ
มันก็เลยแบบ ไม่นี่เท่าไหร่ งาน
น้องโอมไป กรุงเทพ ช่วงไหน หน้าชีไปส่งวะ
ไม่ได้ไป
มา
เพราะว่ามันน้ำมนต์ไม่ได้ไปเด้
อ๋อ
ต้องอยู่กับน้ำมนต์
ไปลุงมา
ใช่แล้วไปแต่ลุงกับป้ากับโอ
อ๋อเป็นเด็กกรุงเทพ
ลุง เด็กไปเรียนกรุงเทพ
อ๋อที่มหาลัย
ใช่
ศรีปทุม
ป้าที่บ้านจะไปด้วยแล้วป้าที่บ้านบอก
นะ
ถ้าไปกรุงเทพป้าที่บ้านไป
อยากไปอยู่
อ๋อ
ถ้าไปกกอกย่าชีไป
สายกรุงเทพเนาะบ้านแม่บ้าน
ป้าที่บ้านสายกรุงเทพ
อาชีพสายกกอก
ปากซอย
ใช่ปะ ย่าต้องกกอก
แต่รถติดนะกรุงเทพ
เนาะ
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติเนาะ
ไปไหนมาไหนต้องเผื่อเวลา เป็นชั่วโมง
โอ้โอ้เออ
ไม่รู้ว่าถ้าไปกับลุงอะเราต้องไปลงตรงไหน พอถึงกรุงเทพไปที่บ้านไปบ้านถูกอยู่แล้วไม่ลง
วันนั้นก็นัด
นะ
น้องไอซ์วันนั้นน้องไอซ์มากินข้าว
ให้ลงตรงไหนก็ไปถูกมันลงอยู่ที่กรุงเทพ
เนอะ เป็นยังไงน้องไอซ์เหมือนเดิม
ไอซ์น่ารักเหมือนเดิม
เอ๊ะ
น่ารักเหมือน
เห็น
เขาตัวใหญ่มากเลย
เดิมใช่ไหม
ทำไม
ตัว
เหรอ
เขามี
สูง
หาจ่าทำไมเขามีเวลาว่างมาหาจ่าได้เหรอ
สูงเลย เออ
เขาหยุดวันศุกร์ครับไอซ์
อ๋อ
คือต้องนัดวันที่เขาหยุดหยุดวันเดียวด้วยนะ
อ๋อ
เออเหรอ
อ๋อ
น้องงานเยอะ ก่อนกลับก็นัดอยู่แต่ว่าไม่ว่างกันก็เลยไม่ได้เจอกัน
อ้าวแล้ว
อ๋อ
ไทยมันนอกเป็นยังไง
แต่ข้างนอกก็โทรหา
ยาวเลยนะ
โทรหาเหรอ
แล้วเออ เรามาหาจ่าเนี่ย
ก็เลยได้ไป
อยากมาหาจ่า
มาหาบ้านที่บ้านอีกนะอยู่4 วันเลย
โอ้ถ่ายไทยบ้านนอกได้20,000นะวันนั้นนะ
เออ
เหรอ
เหรอ
บ้านนอกไปหานะ
เหรอ
โอ้ได้เยอะปังมาก
โอ้ปังเลยเนาะ อ่ะไปเราก็เดินทางต่อเครื่องมาร้อนบอก
ร้อน ร้อน
ที่บ้าน
ตากแอร์ตากแอร์
อย่างนี้นี่เลยเราไป ได้ต่อ